สวัสดีครับผมเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อให้ท่านได้มีรายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับแค่เพียงแค่กดเข้าไปใน โทรศัพท์ของเราก็สามารถชะเดียวก็สามารถที่จะแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้นะครับผม มาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมสามารถจับดวงดาวหรือจับตัวเลขให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อได้จริงหรือเปล่านะครับผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มชื่อ กลุ่มศิษย์ตักศิลานะครับมีหลากหลายแอดมินหลากหลายอาจารย์ที่การวางตัวเลข ทุกๆวันนะครับ แล้วให้ท่านได้พิสูจน์ให้ท่านได้เลือกได้นะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะครับมาเข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหูพารวยมี4ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรเข้ามานะ วันพุธที่30กันยานี้นะครับดวงดาวดวงแรกเป็นดาวแห่งความเป็นผู้นำดวงดาวแห่งชื่อเสียงเกียรติยศชื่อเสียงต้องมีดวงดาวดวงนี้นะครับอยู่ในเบอร์โทรนะครับก็คือเลข1นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับ เป็นหัวหน้ากลุ่มดวงดาวบาปประเคราะห์นะครับ นะครับใครที่เกิดในวันนี้ก็จะดื้อๆเงียบๆหรือไม่ก็โลกส่วนตัวจะสูงนิดนึงเก็บกดไม่ค่อยจะปล่อยวางนักเท่าไหร่นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งเป็นดวงดาวอังคารก็คือดาวดวงนี้นะครับใครจะดูเรื่องดาวความขยันขันแข็งนะครับความอดทนหรือมุมานะต้องเป็นดาวสามก็คือดาวอังคารนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาว พฤหัสบดีนะสติปัญญาความเรียนรู้การศึกษานะครับหรือด้านโหราศาสตร์ก็ได้นะครับจับสี่ดวงดาวดวงนี้2ตัว1 1 3 7 5 1 7 3 5อย่างนี้สลับกันแบบนี้อาจารย์จะมีการวางลิงก์ไลน์กลุ่มแบบนี้และมีการจับคู่อย่างนี้นะครับ ท่านใดที่ติดชอบแบบนี้นะครับช่วยก็แอดไลน์ส่วนตัวผมมานะครับ 0636297451 บอกมาจากศาลราหูมารวยขออนุญาตเข้าไลน์กลุ่มนะครับ ขอโปรโมทสถาบันตักศิลาของเรานะครับเป็นจุดศูนย์รวมด้านศาสตร์ต่างๆนานานะครับอยู่ระหว่าง กึ่งกลางระหว่าง พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณและสถานีรถไฟฟ้า ช้างเอราวัณนะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับติดถนนใหญ่เลยถ้าไม่สะดวกหรือไม่เข้าใจก็มีไลน์ส่วนตัวหรือไม่ก็ไลน์ผม เบอร์โทรของผมอยู่ตรงนี้นะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม นะว่า วันนี้หรือประมาณนี้ มีศาสตร์อะไรที่เปิดคอร์สสอนบ้างนะครับในวันที่อาทิตย์ที่ 4 ตุลาคมนี้ ผมจะเปิดคอร์สสอนศาสตร์เลข7ตัว9ฐานระยะเวลา 1 เดือนฟรีนะครับ ท่านใดที่อยากจะศึกษาตรงนี้นะครับ มีโอกาสมาแล้วครับ ย้ำนะครับของฟรียังมีอยู่ในสถาบันตักศิลาของเรานะครับ ย้ำนะครับ มีแค่ค่าตำราแค่เพียงหนึ่งเล่มเท่านั้นเองนะครับ เสียแค่นั้นเองนะครับผม นะครับ ท่านใดที่ติดตามชมในช่องนี้ก็ช่วยนะกดถูกใจช่วยแชร์และช่วยกดติดตาม แล้วก็บอกต่อๆเป็นสะพานบุญนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคมนี้ 10 โมงถึงเที่ยงนะครับ ในระยะเวลา 1 เดือนนะครับผม วันนี้ผมขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม